ใครจะเอาอะไรใครจะเอาอะไรพี่อุปอจะเอาอะไรเนี่ยฮะ โอ้ข้างหลังวุ่นวายกันมากเลยค่ะ พี่ปอเอาอะไรคะ ดูดูดิเนี่ยเขาทำอะไรกันเนี่ย ตัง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  หมันเขี้ยวตังๆอ่ะ สองตัวนี้อะไรเนี่ย ภาพเดิมๆเนาะเนาะปอเนาะภาพเดิมๆอ่ะ แล้วภาพเดิมๆอ่ะ อ้าว มันเดินผ่านไปอย่างนี้ได้ไงเนี่ยไม่ทำตัวน่ารักเลย ดูบุ้งกีดูบุ้งกี
จะตามเข้าบ้านแล้วครับ
ป๊อกคิดว่ามีของกินไงรู้ไง เอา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 ให้ป๊อกไปด้วย ไปด้วยให้ป๊อกไปด้วยโอ้ยบุ้งกีไม่ต้องไปเลย อยู่กับแม่เลย ใช่ไหมตองใช่ไหม เอาเล่นเล่นกับตังๆเป็นไหมบุ้งกีอ่ะ น้องก็ขอขอเล่นด้วยหลายครั้งแล้วนะพี่บุ้งกีทำไมไม่เล่นกับน้องบ้างนะตังๆนะเนอะเนอะลูกเนอะตัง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 เป็นหมาใคร เป็นหมาใครทำไมชอบไปอยู่นอกบ้านบุ้งกีทำไมหนูมาดมแม่มาดมแม่ทำไม ทำไมอ่ะเด็กๆฮะ เมื่อเช้าน้องมาแล้วอ่ะทำไมไม่ ทำไมไม่ให้น้องอยู่ใครไล่น้องไป ฮะตองก็เปล่าตองใช่ไหม ตองไล่น้องไปใช่ไหม เอาเอา แท็กไอ้ตองเป็นไร เอ้ยตองมันยัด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 คอ ฮะตองไล่น้องไปใช่ไหม ไล่ใช่ไหม ใช่ไหม เอาเอาเอา เป็นไร ช่วงนี้ตองงองแงงงุงิ ตอง ไม่ต้องมาโอ้เอโอเอตองไล่น้องไปใช่ไหม ใช่ ใช่ไหม ใช่ไหม ไล่ตัวเล็กไปทำไม ฮะ ไม่ให้น้องกินข้าวด้วยเหรอฮะ ไม่ให้น้องกินข้าวด้วยเหรอตองฮะ ตังตัง มาหาหน่อยตังตัง ตังตังไอ้ตังตัง ตังตัง มันเคี้ยวตังเออเอาเอา ตองไม่ต้องมาพูดเลยไม่ต้องมาอ้อยไอ้อ้อยไอ้ ตอง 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 พูดดิ ใครให้ตองพูดก็เฟิร์นไงให้ตองพูดโอ้ยให้ตองพูดแล้วยังมาบอกว่าใครให้ตองพูดอีก ตังตัง พูดตังตัง ดูนะดูนะดูต่างๆน่ารักไหมเออตังตัง เห็นแล้วไอ้แต๊กไอ้แต๊ก ตังตัง ตังตัง นั่นไง แต๊กมันเป็นอย่างนี้แหละไม่อยากให้ใครเล่นกับตังๆหรอ หรือว่ากลัวเขาเล่นกับตังๆแล้วไม่เล่นกับตัวเอง อะต่างตั้ง ต่างตั้ง โดนแน่ อะต่างตั้ง เอาแล้วแต๊กกัดขา แต๊กอยากเล่นแต่ว่าตังไม่เล่นด้วย ตังเล่นกับแต๊กหน่อย อะต่างตั้ง อะต่างตั้งเอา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 เล่นกับแต๊กหน่อย แต๊ก เอา หมด สิทธิ์เล่น ไปแล้ว บ๊ายบาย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  บ๊ายบายนะคะเพิ่นไปกินข้าวก่อนนะคะ